สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆดูนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะ เป็นคลิปที่ผมเพิ่งอัพลงวันนี้ช่วงเช้านะครับ วันที่ 18 วันนี้เลยนะครับ ประมาณเวลา 9 โมง เกือบ 10 โมง 09.54 AM ก็คือวันนี้ช่วงเช้านะครับเพื่อนเพื่อนๆลองสังเกตยอดการเข้าถึงยอดวิว 1,800 เองนะครับ และ มันมี ในหน้านี้เพื่อนเดี๋ยวผมขึ้นข้อความให้เพื่อนดูนะ เมนูการสร้างรายได้ ก็อยากรู้ว่าคลิป มันวิ่งเท่าไหร่เหรียญนะผมเชื่อทุกคนที่ทำคลิปอ่ะจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาว เราก็อยากรู้ว่าเหรียญมันขึ้นเยอะไหม สิ่งที่ผมเห็นผมตกใจนะว่าเฮ้ย ตั้ง7เลยเหรอ ยอดวิวแค่1,800ขึ้นตั้ง7นะครับ เยอะนะ เยอะมากๆ7เหรียญตีเป็นเท่าไหร่ ตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่ ผมคำนวณให้ง่ายๆนะ3เหรียญเท่ากับ100ถ้า1เหรียญเท่ากับอยู่ที่ประมาณ35 369ตีไป3เหรียญ100 7เหรียญเท่าไหร่36 200กว่าบาท เฮ้ยวันเดียวเองแค่1คลิป นะครับใครที่กำลังท้อใครที่กำลังสะสมนาทีอยู่หรือใครที่กำลังติดข้อ2หรือใครที่ทำครบแล้วรอเครื่องมือมาหรือใครที่ อยู่ระหว่างการ รออนุมัติอาจจะถูกปฏิเสธมาหลายครั้งแล้วรออนุมัติเพื่อนๆ อดทนอีกนิดนึงเพื่อนผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะใกล้แล้วแหละน่าจะได้แล้วแหละเพื่อนๆนะครับเอาให้ได้ตัวเครื่องมือไอตัว stream เนี่ย นะครับแค่ลงคลิปเพื่อนๆถ้าพูดง่ายๆแค่ลงคลิปก็ได้ค่าขนมแล้ว นะครับผม เนี่ยผมก็ตกใจนะว่าเฮ้ยยอดวิวทำไมมันยอดวิวมันนิดเดียวทำไมมันขึ้นเยอะจัง นะครับ ผมก็มีการทดลองแหละจะมาบอกเพื่อนๆว่าทำไมยอดวิวแค่นี้ทำไม มันถึงขึ้นเยอะ นะครับผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะแต่ผมจะบอกว่าคลิปนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับหนึ่ง ผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์จะมีมาแบบหลายหลักร้อยประมาณร้อยคอมเมนต์แหละ ผมก็ตอบทั้งหมดทุกคอมเมนต์ นะครับพยายามจะตอบ ข้อความที่มันค่อนข้างยาวใช้คำให้มันแบบเยอะๆหน่อยคือพิมพ์ให้มันยาวๆเหมือนเป็นการพูดคุยกัน ให้กำลังใจกันขอบคุณ นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ นะครับ แม้ยอดวิวมันจะน้อยแต่ผลลัพธ์ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ผมก็สังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมบางคลิปเนี่ยมันขึ้นตั้ง50 60เลยเหรอนะครับในเรื่องของเหรียญนะผมก็ยังสงสัยแต่ว่าผมตอบค่อนข้างเยอะนะครับบางครั้งอ่ะบางคลิปที่ว่าเรา อาจจะมีการเข้าถึงเยอะเนาะแล้วก็เลยทำให้บางคลิปเนี่ยมีการตอบไม่กี่คอมเมนต์นะครับถามว่ามันขึ้นไหมมันก็ขึ้นแต่ว่ามันค่อนข้างน้อยเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูสำหรับใครที่ผ่าน stream นำไปปรับใช้ดูเพราะยอดวิว 1,800 ขึ้นมาตั้งขนาดนี้เพื่อนๆ นะฮะเอาให้ได้นะสู้ๆนะทุกคนนะทำให้ได้นะฮะทำให้ได้นะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเอาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับ